เข้าเรียนกันหรือยังพวกเธอ ได้เวลาเรียนแล้วเข้าเรียนกันได้แล้วพวกเธอ เป็นลิงเป็นข้าง เอาได้เวลาเรียนเร็วๆเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าวันนี้ฉันมี เรื่องราวดีๆมาสอนพวกเธอนะรีบเข้าเรียนหัวหน้าไปตามมาใครไม่มานะฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยพวกหล่อนให้หมด อ่ะแล้วก็ในส่วนของสูตรตอนนี้นะคะมีสูตรแบบเล่ม 22 ออนกับสูตรแบบเล่มแบบเป็นถุงกระดาษนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะเพราะว่ามีหลายคนที่เขาสั่งสูตรจากมาดามเปิ้ลไปเนี่ยพลิกชีวิตเขาเลยนะคะคือเขาขายดีขึ้นเยอะมากแล้วก็แบบแต่ละคนนะแล้วตอนนี้อากาศร้อนๆนะเธอขายดีมากแต่ละคนนี่คือแบบ มาเล่าให้มาดามฟังแบบโหมาดามบางครั้งชงไม่ได้หยุดเลยอะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำตลอดนะแล้วเขาก็แนะนำให้คนอื่นมากินอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาลูกค้าเขาประทับใจในสูตรของเรานะคะดังนั้นแล้วนะคะใครสนใจนะสูตรของมาดามเปิ้ลตอนนี้มีสูตร แก้ว 22 ออนกับสูตรถุงกระดาษเข้ามาสั่งมาดามได้เลยนะคะพร้อมส่งนะคะพร้อมส่งโอเคมาคราวนี้คลิปในวันนี้นะคะมาดามมี เขาเรียกอะไรอะ บทเรียนดีๆบทเรียนดีๆมาสอนพวกเธอนะคะวันนี้มาในหัวข้อ ระหว่างใบชา ระหว่างใบชา กับผงชา รสชาติต่างกันยังไงวันนี้มาดามจะชงให้เธอดูจะมารีวิวให้เธอดูว่าเฮ้ยรสชาติต่างกันยังไงผงชาไม่เกี่ยวว่าจะต้องยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้หรือใบชายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะมาดามมาเล่าให้ฟังว่าระหว่างใบชากับผงชามันมีความแตกต่างยังไงทำไมมาดามถึงร้านมาดามที่ขายดีที่พวกคุณเห็นร้านมาดามหน้าร้านมาดามว่าขายดีอะไรยังไงอ่ะเพราะอะไรเพราะมาดามใช้แบบใบชามาดามไม่ได้ใช้ผงชานะคะลองมาดูว่ามันทำยังไงนะคะมากันที่ผงชาก่อนนะคะจะเป็นชาเขียวชาเย็นอะไรได้หมดนะคะผงชานะคะอ่ะเราก็เป็นการชงนะคะใส่แก้ว 22 ออนนะวันนี้มาในผงชาเขียวนะคะก็เริ่มต้นที่ตักน้ำตาลไปที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ตักน้ำตาล1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตัวผงชานะคะตักลงไป4ช้อนชาค่ะตักมาเลย4ช้อนชานะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ4ช้อนชาอันนี้สำหรับผงชานะไม่ใช่ใบชานะเธอ แล้วก็เอาน้ำร้อนมาที่100 ml ค่ะ อ่ะ100 ml ใส่ลงมา คนที่เข้ามาติดตามมาดามเปิ้ลใหม่นะคะช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะเรียนมาแบบนี้ชงขายมาแบบนี้ก็สอนแบบนี้แต่ถ้าพวกคุณอยากจะใส่คุณใส่ได้เลยไม่มีผิดนะคะมันสูตรมันไม่มีคำว่าตายตัวนะคะพอใส่ลงมา100 ml แบบนี้แล้วนะคะคนให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ คนให้น้ำตาลมาละลายเลยคุณจะใส่ครีมเทียมเพิ่มก็ใส่ได้นะคะ จากนั้นนะคะใส่นมข้นนะคะมาดามใส่นมข้นลงไปที่ 30 ml ค่ะ นมข้น 30 ml แล้วก็นมข้นจืดใส่ลงไปอีก 30 ml ค่ะ เนี่ย คนให้เข้ากันเลย อันนี้คือแบบผงชานะคะคุณก็ตักน้ำแข็งมาเลยแก้ว 22 ออนซ์ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะ top ด้วยฟองนมหรือว่าราดนมแบบมาดามเปิ้ลได้นะคะมาดามถนัดเป็นราดนมนะคะร้านมาดามส่วนใหญ่จะราดนมนะคะเพราะว่าลูกค้าเขา happy นะคะบางคนไม่ชอบฟองนมนะคะเพราะว่าลูกค้าบางคนจะบอกว่าไม่ชอบอะฟองนมอะดูดไปแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรเลยมันก็แค่ฟองดูดไปแล้วมันก็ยุบตัวลงไปไม่เห็นมีอะไรเลยแต่แบบนี้มันให้ความนัวนะคะอ่ะเสร็จไปแล้วสำหรับชาเขียวแบบผงนะคะชาเขียวแบบผงชงนะคะอ่ะทีนี้จะเป็นในแบบชาเขียวแบบใบชาแบบที่มาดามใช้นะคะมันเป็นยังไงมาดูนะคะอ่ะใบชาทำยังไงนะคะอ่ะมาดูในส่วนของใบชานะคะมาดามใช้ยังไงนะคะวันนี้ชาเขียวนะคะชาเขียวมาดามใช้2ตัวนี้หลายๆคนที่ติดตามมาดามมาจะรู้นะคะเป็นชาเขียวตามมือแล้วก็ชาเขียวตามมังกรนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ตักไปเลยชาเขียวตามมือ1ช้อนโต๊ะตักมาเลยค่ะ ใส่ถุงกรองชาเรานะคะแล้วก็ชาเขียวตามังกรบินนะคะอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้ ใส่มาเลยค่ะจากนั้นนะคะเอาน้ำร้อนมาที่100 ml นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เทสลับไปสลับมา5ครั้งนะคะเทสลับไปสลับมา5ครั้งแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็พอเราได้แล้วเราก็กากชาออกนะคะกรองเอากากชาออกเลยนะคะ กรองเอากากชาออกแบบนี้นะคะหรือจะใช้ที่คีบน้ำแข็งก็ได้ค่ะมาคีบนะคะ เหมือนเดิมนะคะช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ โอเคมาเสร็จแล้วนะคะตักน้ำตาลไปที่1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะคุณจะเพิ่มหวานคุณจะลดหวานทำได้เลยนะคะแล้วก็คนเลยค่ะ คนให้น้ำตาลมันแตกก่อน นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นนะคะใส่นมข้นลงไป30 ml ค่ะ 30 ml นะคะ แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปอีก 30 ml ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอเค พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยสำหรับชาเขียวแบบใบชาของเรานะคะ เนี่ยเธอเหมือนเดิมค่ะ จะ top ด้วยฟองนมก็ได้ จะราดนมก็ได้ได้หมดนะคะ ได้หมด ของมาดามก็ราดนมลงไปนะคะ ราดนมลงไปแบบนี้นะคะ คราวนี้นะคะ ตรงนี้แหละที่มาดามจะมาบอกเพื่อนๆนะคะเอาแบบผงชาก่อน ผงชารสชาติเป็นยังไงหรอนะคะ อันนี้คือแบบผงชา ส่วนอันนี้ คือแบบใบชาที่มาดามใช้ มาดามจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะทำไมร้านขายดีเขาถึงใช้ใบชานะคะ คือผงชาเนี่ยเขาจะมีความหวานนำคุณนึกออกไหม เขาจะมีความหวานนำถ้าคุณเผลอใส่หวานมากเกินไปเนี่ย มันจะหวานเจี๊ยบเลยอะนะคะแต่ใบชาแน่นอนค่ะใบชามีความฝาดอยู่แล้วถ้าคุณใส่น้ำตาลไม่ถึงมันก็ฝาดอยู่ดีนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างลูกสาวมาดามเนี่ยไปซื้อเมื่อวานไปซื้อชาอะไรมากินวะชาเขียวแอปเปิลไปซื้อชาเขียวแอปเปิลแม่ร้านชาไข่มุกนะคะ ร้าน โนอะไรสักอย่างนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเขาไปซื้อมาแล้วเขาบอกว่าแม่ทำไมมันฝาดชานะคะฝาดชาเพราะอะไรเพราะใส่ความหวานไม่ถึงแล้วก็เกี่ยวกับชาที่คุณใช้ด้วยใบชาที่คุณใช้คุณใช้ใบชาอะไรนะคะคุณใส่ใบชาสัดส่วนเท่าไหร่ตรงนี้ก็เกี่ยวและน้ำร้อนร้อนแค่ไหนร้อนเดือดจุดเดือดเลยไหมนะคะไม่เอาชนิดที่ว่าน้ำอุ่นๆไม่เอาค่ะชาสีไม่สวยแล้วก็ ฝาดชาด้วยนะคะดังนั้นแล้วสรุปเลยว่าผงชามันจะมีความหวานในตัวของเขาคือมันหวานนำว่างั้นเถอะความเข้มข้นนะคะความเข้มข้นไม่เหมือนใบชานะคะแต่ใบชาเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นเขาจะไม่มีความหวานนำใบชามีความฝาดอยู่แล้วถ้าคุณชงให้เป็นและรู้สัดส่วนมันจะมีความหอมกรุ่นแล้วก็กลมกล่อมนะคะกลมกล่อมกันดังนั้นแล้วนะคะรู้แล้วนะคะสัดส่วนของการชงผงชาและแบบใบชามันต่างกันยังไง เอ๊ะทำไมมาดามเปิ้ลถึงใช้แต่ เขาเรียกอะไรใบชานะคะอ่ะเรียบร้อยสำหรับ EP ในวันนี้มาดามมาให้ความรู้แล้วนะคะทุกๆคนก็เลือกเอาจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกมันอยู่ที่ว่าร้านคุณเป็นร้านประมาณไหนอะ มันอยู่ที่ความสะดวกของคุณด้วยนะคะแล้วแต่เพราะว่าแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะคะมาดามบอกไม่ได้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกไหมค่ะมาดามไม่พูดแบบนั้นมาดามพูดแค่มาพูดให้ฟังว่า ผงชากับใบชามันแตกต่างกันยังไงนะคะโอเคนะ EP นี้จบเรียบร้อยนะคะ EP หน้ามาลุ้นกันว่ามาดามจะพาเพื่อนๆทำอะไรอีกแล้วคอยติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะแล้ว EP หน้าเจอกันนะ EP นี้ bye bye ใครสนใจสูตรรีบสั่งนะจ๊ะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง